ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็นะครับก็ได้มาเที่ยวที่เขายายเที่ยงครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ แปดโมงกว่าครับ เราก็จะทำการ เช่าจักรยานนะครับสำหรับจักรยานที่นี่นะครับมีให้เช่า คนละสี่สิบบาทครับเป็น จักรยาน แบบเดี่ยวก็ได้นะครับแล้วก็แบบคู่ก็ได้สำหรับ ใครที่อยากจะปั่นคู่นะครับคู่รักอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีนะครับผม ก็ ไม่สามารถอัดเสียงจากโทรศัพท์ได้นะครับเนื่องจาก ที่เขายายเที่ยงเนี่ยลมแรงมากครับ แรงจน เอ่อเสียงเข้าลมเสียงเสียงเข้าไมค์เข้า อะไรอย่างเงี้ยคือมันฟังไม่ได้เลยนะครับมันจะเป็นเสียงซ่าหมดขนาดไมค์เนี่ยมีตัวลด เสียงรบกวนแล้วนะครับแต่ว่า ไม่ได้จริงๆครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวจะพากไปเรื่อยๆนะครับจะเป็นแบบพากไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สำหรับบรรยากาศของที่นี่นะครับต้องบอกว่าดีมาก ลมแรงเย็น ขนาดแบบนี่คือสายแล้วครับ คือลมยังเย็น เหมือนเราอยู่ในห้องแอร์เลยอ่ะเหมือนเราอยู่ในห้องแอร์ประมาณยี่สิบห้าองศาอะไรเงี้ยดีมากแล้วก็ เอ่อ เหมาะการแบบขี่ชิวๆอ่ะปั่นจักรยานชิวๆกินลมชมวิวอะไรเงี้ย ดีนะครับใครที่เหนื่อยจากการทำงานอะไรผมแนะนำที่เนี่ย สุดยอด อ๋อ ลืมบอกไปนะครับ วัน วันที่ผมมาเที่ยวเนี่ยเป็นวันที่ แปด เดือนสิบนะครับ อ่า ปีหกเจ็ดครับผม ก็ บรรยากาศก็ดีมากครับ ผมว่าถ้าเป็น หน้าหนาวเนี่ย น่าจะเย็นเลย แล้วก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง อ่า ท้ายฤดูฝนอะ ใครที่ที่นี่มีสถานที่แคมปิ้งนะ ถ้าใครมาแคมปิ้งอ่ะ มีนะ แต่ผมไม่ได้แคมป์นะ เพราะว่าผมมา สามคนเนาะ ก็คือ มากับแม่ได้อะไรเงี้ย มากับมาแฟนแม่แล้วก็ตัวผมเอง ก็เลยไม่ได้สะดวกแคมป์นะครับ ปกติผมก็เป็นสายแคมปิ้งอ่ะ ถ้ามากันสองคน เดี๋ยวก็จะหาเวลามาแคมปิ้ง เดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะมาแคมปิ้งที่นี่นะครับ ก็คือมาซ้ำอีกรอบหนึ่ง ครับสำหรับจุดนี้นะก็เป็นจุดที่ ลมแรงมาก คือมากกว่า ทุกจุด ที่ขี่จักรยานมานะครับ คือจุดนี้เลย ก็คือจอดจักรยานไว้เนี่ย จักรยานปลิวครับ จักรยานคว่ำเลยนะครับ จุดเนี้ย ก็ไม่แปลกนะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่เขาเอากังหันลมมาตั้งครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้ต้องเป็นจุดที่ลมแรงที่สุด ในที่ตรงนี้แล้วนะครับ คือผมอะจอดจอดถ่ายรูปตรงเนี้ย แล้วแบบจักรยานเนี่ยคว่ำเลยนะครับ ตรงเนี้ย ก็ระวังให้ดีนะครับ ใครที่ มากับเด็กอะไรเงี้ย แล้วก็ลงไปถ่ายรูปอะไรเงี้ย อาจจะคว่ำได้ครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีป้ายนะครับ เป็นป้ายบอก จุดเช็คอิน จุดท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ของ บริเวณใน แถวนั้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีผาด้วยนะครับ เป็นชื่อว่า ผายายเที่ยงนะครับ ใครที่มาก็ จะมีรถสองแถวนะครับ ที่อยู่ข้างหน้า ถ้าใครที่ดูต้นคลิปอ่ะ ก็จะมีรถสองแถวอยู่ข้างหน้านะครับ คือตรงนั้นก็จะ เราสามารถซื้อตั๋วนะครับ จากที่หน้า แล้วก็ รถสองแถวก็จะไปส่งเรานะครับ ที่ผายายเที่ยง ครับพอเราขี่ไปจนสุดทางแล้วครับ มันจะไม่สามารถขี่อ้อมได้นะครับ จะต้องขี่กลับมาคืน ตอนนี้เราก็กำลังขี่กลับนะครับ แล้วก็จะเอาจักรยานนะไปคืนที่จุดที่ได้เช่ามานะครับผม ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนเดี๋ยวเราจะมีรูป เดี๋ยวใส่รูปตอนตอนท้ายคลิป แล้วก็รูปตรงหน้าผานะครับ ก็คือไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับผม เดี๋ยวจะใส่รูปไว้ว่าที่หน้าผานั่นนะมันจะเป็นวิวประมาณไหนนะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็กดติดตาม กด subscribe ไว้นะครับ ผมก็ไม่ได้เป็นมือโปรในการทำคลิปอะไรนะ แต่ก็อยากจะทำให้เพื่อนๆนะครับได้เห็นวิวแบบเรียวๆ อะไรเงี้ยไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมากมายนะครับผม ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ